กับอาเล็กธีรเดช
อืม
คู่นี้เขาทั้งเก่งทั้งหล่อแล้วก็กตัญญูมากคือตอนนี้นะคะปลูกบ้านอยู่ด้วยกันไม่ใช่
เฮ้ย
ต่างคนต่างเขาก็ปลูกบ้านให้กับพ่อแม่ให้ครอบครัวเขาและอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
เออ
หลังจากเมคมันนี่สร้างบ้านย่านสุขาภิบาลให้ครอบครัวจนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ล่าสุดนักแสดงหนุ่มหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชก็ย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่มาได้ 2 สัปดาห์แล้ว เรียกได้ว่ากลับมาอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่และน้องๆอีกครั้งชีวิตก็แฮปปี้สุดๆเลยละค่ะ
จริงๆมันก็ยังไม่ค่อยอะไรอะไรมันก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่แต่ด้วยความที่เล็กอะ ย้ายเข้าอยู่บ้านแล้วเหมือนกับ ช่วงนี้มันหนักไงช่วงนี้ทำงานหนักแล้วเหมือนกับว่าไปอยู่บ้านแล้วก็ไปนอนกลับไปนอนนอนเสร็จตื่นออก ตอนวันไม่ได้อยู่บ้านเลย กลับถึงบ้าน4-5 ทุ่มเที่ยงคืนเงี้ยแล้วก็ตื่น6 โมงออกทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนยังไม่ค่อยได้ อยู่บ้านเท่าไหร่เขา happy ครับหลับสนิทเพราะว่าตรงนั้นเงียบเมื่อก่อนเราอยู่ในแถวหัวลำโพงไงแล้วมันเสียงดังอยู่ริมถนนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็แบบ อยู่บ้านใหม่ก็เงียบแล้วก็สบายกว่ามันก็กว้างกว่าอะไรเงี้ย